เวลานี้บ้านเมืองของเราอยู่เพราะในหลวงองค์เดียวเท่านั้น ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ที่ในหลวงจะเสด็จเหยียบแผ่นดินไทยไปทุกหย่อมหญ้าเหมือนในหลวงพระองค์นี้ เพราะฉะนั้นให้สวดมนต์ภาวนา น้อมจิตน้อมใจอธิษฐานจิต ขอให้ในหลวงทรงพระชนมายุยืนนานถึงร้อยปีสองร้อยปี หลวงพ่อพุธยังกล่าวอีกเป็นเชิงว่า พระจริยวัตรของในหลวงเป็นไปเช่นเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ หลวงพ่อพุธฐานิโย พระราชสังวรยาน วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อพุธตั้งใจออกบวชด้วยตัวเองเมื่ออายุสิบห้าปี สอบนักธรรมตรีได้พรรษาแรก สอบนักธรรมเอกได้เมื่ออายุเพียงสิบแปดปี สอบได้ปริญญาสี่ประโยคและออกธุดงค์ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ได้มีโอกาสเรียนวิปัสสนากรรมฐานเริ่มแรกโดยการฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโล และต่อมาจึงไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนในภายหลัง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลวงพ่อพุธอาพาธหนักเป็นวัณโรคจนหมอไม่รับรักษา แต่ได้หลวงปู่ฟั่นอาจาโรสอนให้เพ่งอาการ สามสิบสอง โดยให้พิจารณาถึงความตายให้มาก หลวงพ่อพุธก็ตั้งใจนั่งสมาธิเดินจงกรม ภาวนาจนจิตรวมเป็นสมาธิในระดับที่ลึก และจิตก็แสดงความตายเป็นนิมิตให้เห็นจนเข้าใจในธรรมชาติของความตาย ไม่นานโรคก็บรรเทาด้วยธรรมโอสถจากการทำวิปัสสนากรรมฐาน และต้องใช้เวลาถึงสิบปี โรคจึงหายขาด โดยที่ไม่ได้พึ่งหมอ ใช้ธรรมะรักษาเพียงอย่างเดียว หลวงพ่อพุธฐานิโยสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมมากมาย เป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน โรงพยาบาล หน่วยงานราชการ และมูลนิธิต่างๆ บรรยายให้ความรู้ด้านการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาให้กับนักเรียนนักศึกษา องค์กรและบุคคลทั่วไปหลายจังหวัด การสอนของหลวงพ่อพุธเน้นการขัดเกลาเพื่อความหลุดพ้น การทำสมาธิเจริญสติเป็นหลัก คำสอนของท่านมีทั้งขั้นสูงและระดับง่ายสำหรับเด็กเยาวชนและบุคคลทั่วไป หลวงพ่อพุธฐานิโยเป็นพระสายวิปัสสนาที่เคร่งครัด มีจริยวัตรที่งดงาม สมถะ สันโดษ เรียบง่าย เป็นที่ยอมรับนับถือของคณะสงฆ์และนักปฏิบัติธรรมจำนวนมาก เป็นพระแท้ที่กราบได้อย่างสนิทใจ หลวงพ่อพุธฐานิโยมรณภาพในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ติดตามฟังเกล็ดคำสอนของหลวงพ่อพุธซึ่งจัดทำเป็นเสียงอ่านไว้ ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ โจโฉ ดอท เน็ต เช่นเดียวกันนะครับ